ผู้สูงอายุฟังด่วนแจกเงินสด หนึ่งหมื่น เฟส สอง คลังตัดสิทธิ์เพิ่มกว่า แปดแสน ราย มีคุณไหมเช็คก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะ ก็มาติดตามความคืบหน้าข่าวสารโครงการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทกันต่อนะคะ สำหรับความคืบหน้าโครงการเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนั้น ก็มีความเคลื่อนไหวมาจากทางรัฐบาลแล้วนะคะ เมื่อล่าสุดวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมานายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้เผยความคืบหน้า โครงการแจกเงินดิจิทัลเฟส สอง ให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้า วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ด อย่างแน่นอน ซึ่งการนำเข้าครม.ในครั้งนี้ ก็เพื่อให้นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร ได้อนุมัติเคาะแจกเงินนั่นเอง ซึ่งก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรผู้สูงอายุจะได้ใช้เงินแน่นอน หนึ่งหมื่น เพราะว่าล่าสุดหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ก็ได้ประกาศต่อหน้าชาวบ้านที่มาว่าจะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทก่อนตรุษจีนอย่างแน่นอน และล่าสุดคลังได้ออกมาเผยตัวเลขของผู้ที่จะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทแล้ว โดยรัฐมนตรีช่วยคลังได้ออกมาเผยว่าจากเดิมที่ตั้งเป้าหมายแจกเงินผู้สูงอายุ สี่ ล้านคน ตอนนี้ตัดออกไปกว่า แปดแสน ราย จะเหลือแจกผู้สูงอายุแค่ สามจุดสอง ล้านคนเท่านั้น และเตรียมที่จะประกาศรายชื่อผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ผ่านแอปทางรัฐ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณค่ะผู้สูงอายุเช็คด่วน คลังเผยล่าสุดตัดสิทธิ์ผู้ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท กว่า แปดแสน ราย จากเดิมคาดว่าจะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ สี่ ล้านราย ตอนนี้เคาะรายชื่อทั้งหมด เหลือแค่ได้รับสิทธิ์แค่ สามจุดสอง ล้านคนเท่านั้น เงินดิจิตอลเฟส สอง แจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ให้กับผู้สูงอายุตรวจสอบสิทธิ์คลังประกาศรายชื่อคนได้เงินหมื่นเมื่อไหร่ อัปเดตเงินดิจิตอลเฟส สอง เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกเจ็ด นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้เผยถึงความคืบหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัลเฟส สอง ให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้า วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ดพร้อมยืนยันว่าจะได้รับเงินก่อนตรุษจีนหรือประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกแปด เบื้องต้นได้ตรวจคัดกรองคุณสมบัติของผู้สูงอายุที่ผ่านเงื่อนไขและหลักเกณฑ์แล้วราว สามจุดสอง ล้านคน โดยใช้เงินงบประมาณ สามจุดสอง หมื่นล้านบาท น้อยกว่ากรอบวงเงินที่ตั้งไว้ สี่หมื่น ล้านบาท หากผ่านมติครม.แล้วจากนั้นจะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐ เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง ที่จะแจกให้กับผู้สูงอายุ กว่า สามจุดสอง ล้านคน ใครจะได้รับบ้าง ดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สอง กลุ่มเป้าหมายคือผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ และผ่านเกณฑ์คุณสมบัติซึ่งกำหนดไว้ดังนี้ ข้อ หนึ่ง ประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ต ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำเร็จ สอง มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด ข้อ สาม รายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท เงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาท ข้อ สี่ ผ่านคุณสมบัติโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ต และผ่านการยืนยันตัวตนแล้ว ข้อ ห้า ไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี หกเจ็ด ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ ในส่วนเงินดิจิตอลเฟส สาม กลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนเงินดิจิตอลไว้ก่อนหน้านี้ผ่านแอปทางรัฐ จะเริ่มในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนใดๆมาก่อน ข้อมูลล่าสุดจากรัฐบาลคือ ต้องรอความชัดเจนจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้ง ว่าจะเป็นไปในทางทิศทางใด ซึ่งก่อนหน้านี้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แถลงหลังจากประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ได้ระบุว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม กลุ่มคนทั่วไปคาดว่าจะจ่ายให้ในช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายน หกแปด ซึ่งจะสอดคล้องกับการทดสอบระบบแอปทางรัฐเสร็จเรียบร้อย ที่จะสามารถเปิดใช้งานได้ในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี หกแปด โดยกลุ่มนี้จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในระบบดิจิตอลวอลเล็ตเท่านั้น จะไม่มีการแจกเป็นเงินสด กรณีกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่สำเร็จ หรือยืนยันตัวตนไม่ผ่าน รวมถึงกรณีกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนใดๆมาก่อน รัฐมนตรีช่วยคลังได้ชี้แจงว่าอยู่ระหว่างพิจารณา หากสามารถทำทันก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้รับเป็นเงินสดได้ แต่หากไม่ทันจะไปรวมอยู่ในกลุ่มใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต แต่ขณะนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป ต้องรอความชัดเจนจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้ง ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้กำหนดวันแต่ยืนยันว่าทุกคนที่ลงทะเบียนและได้สิทธิ์จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะ เมื่อรัฐมนตรีช่วยคลัง นายเผ่าภูมิได้ประกาศแล้วว่าการแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศนั้น เตรียมชงครม.ให้อนุมัติวันแจกเงินในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ด นี้ ซึ่งก็ยืนยันว่าผู้สูงอายุจะได้เงินสดคนละ หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน หากเงื่อนไขครบ และจะได้ไม่เกินตรุษจีนปี หกแปด หรือไม่เกิน ยี่สิบเก้า มกราคม หกแปด นั่นเองนะคะ และสำหรับช่วงวันเวลาจะประกาศรายชื่อคนที่ได้รับสิทธินั้น ก็น่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้า เดือนมกราคม หกแปด อย่างแน่นอนไม่น่าจะเกินวันที่ สิบห้า และหลังจากนั้นรัฐบาลจะกำหนดวันแจกเงินอีกครั้งนะคะ ทีแรกรัฐบาลก็รวบรวมรายชื่อไว้ทั้งหมด สี่ ล้านคน หลังจากคัดกรองแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณ สามจุดสอง ล้านคนทั่วประเทศ ส่วนอีก แปดแสน คนกว่าที่ถูกคัดรายชื่อออกก็จะมาจากรายชื่อคนที่เคยได้รับเงินแล้วในเฟสหนึ่ง รวมไปถึงคนที่อาจจะลงทะเบียนในแอปทางรัฐไม่สำเร็จ หรืออาจจะมีเงื่อนไขที่ไม่ตรงตามรัฐบาลกำหนด อย่างเช่นมีเงินฝากเกิน ห้าแสน นะคะ ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน จะต้องรอลุ้นว่าจะได้เงินสดหรือไม่ เดี๋ยวคงต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณค่ะ